กราบขออนุญาตและอนุโมทนาบุญกับมูลนิธิบูรณพุทธ จากหนังสือ บทสวดเรืองปัญญา อภินันทนาการจากเด็กชายพร้อม เด็กหญิงพริมและเด็กหญิงเพลา อนาวิน จิวะจำเริญ พร้อมทั้งครอบครัว จงมีส่วนแห่งบุญในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ จุดมุ่งหมายของการสวดมนต์ ตามหลักพุทธ หนึ่ง ทำไมจึงควรสวดมนต์แบบเปล่งเสียง เมื่อใดมีความเต็มใจถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชา ไม่แอบแฝงความอยากขอพร เมื่อนั้นจิตย่อมมีความศักดิ์สิทธิ์ เกิดปีติสุข และมีความผ่อนคลายเป็นธรรมดา คนส่วนใหญ่ที่ยังฟุ้งซ่าน คิดวน เมื่อพยายามสวดมนต์เงียบๆในใจ มักอยู่กับความเงียบที่ไม่กระจ่าง พอนึกถึงบทสวดได้บรรทัดหนึ่ง ก็มีจังหวะเหม่อลอย หรือฟุ้งซ่านผุดแทรก ทำให้ต้องนึกย้อนไปย้อนมาอยู่นั่น สุดท้ายไม่ได้อะไรจากการสวดในใจ และยิ่งตอกย้ำความคิดวนไปวนมาให้หนักขึ้น เพราะคำศักดิ์สิทธิ์นั้นหากดูแลไม่ดี ก็คือการสร้างจิตที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงขึ้นมา จึงไม่แปลกหากจะรู้สึกว่า สวดในใจแล้วจิตตกจิตต่ำลง การสวดมนต์แบบเปล่งเสียงไม่จำเป็นต้องดังมาก ขอเพียงชัดถ้อยชัดคำ ไม่งึมงำ แก้วเสียงที่ถวายเป็นพุทธบูชาจะปรุงแต่งจิตให้เกิดความนิ่ง สบายผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ทั่ว สวดถึงจุดหนึ่งจะเกิดสมาธิ และเข้าถึงสติที่สว่างได้ง่ายมาก เมื่อมานั่งสมาธิต่อ การสวดแบบเปล่งเสียงชัดถ้อยชัดคำ จึงเหมาะอาศัยเป็นแบบฝึกสำหรับคนส่วนใหญ่ ก่อศรัทธาขึ้นมาจากแก้วเสียงใสๆของตน ปัญหาคือชาวบ้านที่ไม่ได้มีสถานที่ที่เหมาะสม มักติดตรงที่สวดออกเสียงแล้วไปรบกวนคนอื่น อันนี้ก็จำเป็นต้องเลือกเวลาเหมาะ อย่าติดแค่ต้องสวดก่อนนอนหรือตื่นนอน ต้องมีสักที่สักเวลาในชีวิตระหว่างวัน ที่คุณจะฝึกสวดแบบเปล่งเสียงชัดถ้อยชัดคำได้